ผมนายศิริวัฒน์ เก็บกลาง บวช สามทับสี่ เลขที่ สามสิบแปด ตัวแทนจากกลุ่มเว็บไซต์ตระกูล Adobe จะมาสาธิตวิธีการใช้งานตระกูลโปรแกรมตระกูล Adobe CharacterAnimator Adobe Adobe CharacterAnimator เป็นผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันเดสก์ท็อปที่รวมการจับภาพเคลื่อนไหวแบบสดเข้ากับกระบวนการบันทึกแบบหลายแทร็กเพื่อควบคุมหุ่น สอง ดี แบบเลเยอร์ที่วาดใน Photoshop หรือแบบ Illustrator ติดตั้งโดยอัตโนมัติด้วย Adobe After Effects ซี ซี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด หน้าที่การใช้งาน ความสามารถของโปรแกรมนี้คือ ตรวจจับความเคลื่อนไหวของใบหน้าและเสียง เพื่อซิงก์กับตัวการ์ตูน Character Animator สามารถตรวจจับใบหน้าในแม่นแม่นยำขนาดจับความเคลื่อนไหวของคิ้วของตาของปากได้ นี่ก็คือ character ที่ถูกออกแบบมาแล้วนะครับ ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นการ <coughs> ปรับแต่ง character ให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ